นั่นมันแท่นอะไร ฉันจะลงไปดูดีไหม กระโดดไปดู กระโดดมาเฮ้ย เดี๋ยวถูกกิน นี่มันคือแท่นอะไร ฮะฉันหลอกคนมาได้แล้ว ได้เวลาจับหนวดแล้วแหละ ใช่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ทำไมฉันเอาหนวดขึ้นไม่ได้ อ๋ออย่างนี้นี่เองมันติด ฉันต้องเอาหนวดขึ้นทางอื่น มันขยับแล้วมันขยับแล้ว ดีนะที่ไม่จบลอยมา ได้เวลาไปขึ้นสวรรค์แล้ว ใช่ถูกของนาย วิ่ง วิ่งไม่ทันหรอก เหลืออีกกี่คนเนาะ ตรงนี้มันเหมือนมีกลิ่น แอปเปิ้ล ลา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 ฉัน ไปจับปลามาเยอะเลยแหละ ฉันมาว่ายน้ำเล่นมั่งดีกว่าเฮ้ยอันนี้มันตัวอะไรล่ะ มีปลา มีแบบนี้ ชัดเลยมันตัวอะไร ไปก่อน ยังไม่ได้กินเลยมันไปอีกแล้ว จะทำยังไงดีนะ หมดเนี่ย จะเอาไปทำอะไรดี ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งแอปเปิล เอาไงดีตอนนี้เราถูกเจ้าคาเคนฆ่ากันหมดแล้วแต่อย่าลืมไปพวกเรายังมีอยู่3 คนพวกเรามีปืนอาวุธเตรียม ปืนอาวุธให้หมด เตรียมมันมา โอเคพวกเราพร้อมยิงได้ปัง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  ให้ลูกพี่ไปก่อนเลยลูกพี่เก่งปืนนี่ ได้เลยเดี๋ยวไปเอง นั่นใคร เฮ้ยคิดว่าจะยิงฉันได้หรือ น่าจะถูกสอยก่อนจะยิงนี่แหละ โอ้ยหนวดข้าไม่ถึง เฮ้ย เจ๊ เฮ้ย ตรงนู้นเหมือนจะมีอีก2 คนนะแต่แค่ขึ้นบกไม่ได้เดี๋ยวขาดอากาศหายใจ เฮ้ยลูกพี่เราถูกใส่เป็นคนแรกเลยเอาไงดี ค่อย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงดี หรือจะบุกไปซึ่งหน้าเลย อย่างนั้นมันก็ไม่ได้นะสิ ถ้าบุกไปซึ่งหน้าเลยพวกเราก็จะตายกันหมดนะเพราะว่าตอนนี้พวกเราเหลือกัน2 คน ลูกพี่เราถูกสอยเป็นคนแรกเลยนายอย่าลืม ฉันลองโทรหาแตงโมเพื่อนของฉันดูก่อน ฮัลโหลแตงโม ว่าไงว่าไง ตอนนี้ลูกพี่เราถูกฆ่าไปแล้ว จริงเหรอ ใช่ เดี๋ยวรีบไป นู่นน่ะ เจ้าคาเคนมันฆ่าลูกพี่เรา สอยไปคนแรกเลย นี่คือศพที่อยู่ด้านหน้านาย แล้ว คาเคนมันมาได้ไง เดี๋ยวเตรียมอาวุธก่อน โอเคอาวุธพร้อมแล้ว ได้เวลาไปสอยแล้ว เทศกาล ฆ่าปลาหมึกคาเคน โอ้ยแขนขาด เป็นไงมั่งเจ้าแตงโม ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่ง นั้นฝั่งของเจ้าคาเคนมันจะเจ็บมาก เฮ้ย เจ้าบังอาจมายิงข้า ยิงเต็มเต็มหัวเลย ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ยจะรอขึ้นมาอีกทำไมล่ะ โอเค ถ้าใครอยากลงมอดนี้ก็ไปลงได้ที่เมลอนอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่จะสอนลงคลิปหน้า นี่ EP แรก
น่ากินบ๊วยไหมคนนี้